โอ้โห โอ้โห โอ้ โอเคคุณผู้ชมครับเกลือขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้มชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาชมครับจริงๆมันควรมี 2 กิจกรรมชมครับแต่กิจกรรมนึงอ่ะ จะเปิดประมาณ 10 โมงเช้าชมหรือไม่ก็เที่ยงชมถึงจะมาชมครับก็เลยมาทำกิจกรรมอื่นก่อนชมก่อนว่า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยชมครับแล้วก็ผมมีแจกบัตรแก้หน้าทุกวันเสาร์นะครับไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมตู้อีโวคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมนี้ที่เข้ามาคุณผู้ชมนี้เป็นปืนตู้อีโวคุณผู้ชมก็จะเป็นปืนที่น่ารักน่ารักนะคุณผู้ชมครับทั้ง4แบบคุณผู้ชมเนี่ยเอาวัตถุมาเรียกคุณผู้ชมครับก็หลักๆผมชอบตัวม้าลายคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมถึงชอบตัวม้าลายก็เพราะว่า มันน่ารักดีคุณผู้ชมครับคือผมไม่อะไรมากมาย เพราะปกติ MP0 UMP ปกติที่ผมใช้อยู่ผมใช้อัตรายิง2 damage 1คุณผู้ชมครับอันนี้ damage 1เพิ่มระยะ2คุณผู้ชมก็โอเคนะเพิ่มระยะความไกลคุณผู้ชมครับซึ่งปืนตัวนี้ก็คือเปลี่ยนโมเดลด้วยโดยเห็นหน้าวะ เหมือนม้าลายอ้าปาก พี่ว่ามันดูน่ารักดีคุณผู้ชมครับก็คือว่าในด้านของปืนหัวแต่ลิง ลิงปากจูมากลิงอัตรายิง1แล้วก็แม่นยำ2ชมลดความเร็วในการ reload คุณผู้ชมครับก็คือยิงเร็วขึ้นมา1แล้วก็แม่นยำ2ใช้หินอีโว2อันแล้วก็พิมพ์เขียว1อันคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะถูกในลิงถูกสุด ส่วนม้าลายจะใช้หินอีโว3อันเลยคุณผู้ชมครับ ส่วนตัวนี้เสือหัวร้อนคุณผู้ชมครับ damage 2เจาะเกราะ1ซึ่ง ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ถ้าให้พี่มองนะคุณผู้ชมตัวนี้แรงสุดครับตัวเสือเนี่ยเพราะว่า damage 2ก็คือบวกความแรงและเจาะเกราะอีก1อีกคือว่าเพิ่มเจาะเกราะเข้าไปด้วยใช้หินอีโว5อันนะคุณผู้ชมแล้วก็พิมพ์เขียว2อัน ส่วนพี่เคของเราคุณผู้ชมครับตัวที่แพงที่สุดคุณผู้ชมครับหินอีโว7ก้อนแล้วก็พิมพ์เขียว3อันอัตรายิง2 damage 1ลดความเร็วในการ reload คุณผู้ชมครับก็ stack จะเหมือนเกอิชาคุณผู้ชมจะเหมือนอันสีชมพูที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ แค่ว่าเป็นปืนอีโวแล้วก็ นั่นแหละเป็นของที่แบบว่าได้ยากคุณผู้ชมครับก็เลยว่า อันนี้นิดนึงเอาแล้วคุณผู้ชมครับเอ้ยผมไม่มีตัวอีโวเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตัวอีโวไทยทำเหมือนนู่นคุณผู้ชมครับมีบัตรสร้างห้องมาให้ลุ้นด้วย ถ้าเกิดใครเป็นสายว่าชอบสร้างห้องคุณผู้ชมมันก็จะได้คุณผู้ชมครับดีเลย ก็ผมก็จะมาสุ่มให้ดูคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ ใบแรกครับคุณผู้ชมครับยังไง ยังไง ออกนี่7วัน ใบที่2คุณผู้ชมครับจังหวะนี้ กิจกรรมอยู่ถึง32วันโอ้โหโคตรนานเลยคุณผู้ชมครับกิจกรรมอยู่นานมาก โอเคคุณผู้ชม2ใบไม่ออกเราคงต้องลองเสียเพชรซะหน่อยคุณผู้ชมครับ200ถ้าสุ่ม1ครั้งจะอยู่ที่60เพชรสุ่ม5ครั้ง270เพชรคุณผู้ชมก็จะประหยัดไปประมาณ30เพชรนะครับ แต่ต่างประเทศนี้ สุ่มครั้งละ50เพชร5ครั้ง200เพชรประหยัดไป50เพชรเลยนะ เอาครับไม่พูดครับไม่พูดถึง ก็เอาว่าจัดไป5ครั้งคุณผู้ชม อือหือ โอ้โห โอ้โห อู้ โอเคคุณผู้ชมครับเกลือตามระเบียบคุณผู้ชมครับก็ เอาเป็นว่าสุ่มกันพอหอมปากหอมคอคุณผู้ชมครับก็โดยรวมแล้วมันก็ค่อนข้างจะสวยคุณผู้ชมครับนี่มีความสวยงามคุณผู้ชมเวลาถือนะ ก็ว่ามันก็สวยคุณผู้ชมแต่ถามผมว่า พี่ครับพี่คิดยังไงก็พี่ว่ามันสวยดีคุณผู้ชมครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าพี่ไม่อยากได้คุณผู้ชมครับถามว่าทำไมพี่ถึงไม่อยากได้เพราะว่าปกหลักอะ UMP ถ้าเกิดใครเป็นสายสะสมเป็นสายเติมก็มีไว้ก็ได้ครับหลักๆพี่มีอยู่แล้วคือหลักๆถ้าปืนเนี่ยมันจำเป็นในการต่อสู้จริงๆพี่เอาแค่แบบว่ามีใช้คุณผู้ชมหลักๆตัวเกอิชาที่พี่ใช้อยู่ก็คือราคาถูกก็เป็นตัวแจกฟรี คือมีกิจกรรมฟรีมาบ่อยมากคุณผู้ชมแล้วผมก็ได้มาในที่สุดก็ได้ถาวรมาคุณผู้ชมครับ แล้วก็ stat มันก็โอเคคุณผู้ชมแค่ลดแม่นยำไม่เฉยอัตรายิง2 damage 1คือมันเท่ากับตัวที่ว่าอยู่สูงสุดเลยเวลาถือก็ มันก็สวยงามคุณผู้ชมเป็นตัวที่แบบว่าตอนที่ UMP ปรับมาใหม่พี่ใช้อยู่ตลอดเลยพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่แล้วคุณผู้ชมครับส่วนตัวนี้เป็นตัวที่แบบเติม50 บาทแล้วได้คุณผู้ชมใครที่เล่นนานๆจริงถึงจะมีนะคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละ พี่ก็เลยคิดว่าเอ้ยตัวนี้มันก็โอเคแล้วถ้าเกิดเป็น UMP และอีกอย่างหนึ่ง phase เนี้ย UMP ความรู้สึกของพี่ UMP มันยิงไม่ดีเหมือน patch ที่แล้วคุณผู้ชมครับ patch ที่อัปเดตมาเนี่ย UMP ยิงไม่ดีพอคุณผู้ชมผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะส่วนนี้อัตรายิง2แม่นยำ1ก็โอเคคุณผู้ชมตัวนี้ ก็เลยว่าพักนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ UMP ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่คุณผู้ชมครับก็ คิดว่ามีไม่มีไว้ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมีตัวนี้ก็โอเคแล้วคุณผู้ชมครับก็เลยว่าไม่เอาดีกว่านะ สำหรับใครที่ว่าเป็นสายฟรีก็ลองดูแล้วกันคุณผู้ชมครับว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นสายเติมมาก็คงไม่หนักใจเท่าไหร่หรอกคือสุ่มไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นสายฟรีก็ชั่งใจนิดนึงคุณผู้ชมครับดูก่อนว่าเราจำเป็นมากแค่ไหน เพราะว่าสายฟรีบางคนก็ได้เพชรมาจากการเก็บของใช่ปะล่ะ ก็ต้องดูนิดนึงว่ามันจำเป็นพอไหมมันจะเป็นมากที่เราจะต้องเอาไว้ไหมถ้ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ ไม่ต้องก็ได้ครับเอาพวกของถูกๆอย่างนี้ไปใช้ไปก่อนมันก็ได้คุณผู้ชมมันก็ดีเหมือนกันนะ บางครั้ง เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงไปหรอกคุณผู้ชมมันไม่ดีเสมอไป ถ้า stat มันเท่ากับของที่เรามีเราใช้ของที่เรามีอยู่มันก็โอเคแล้วคุณผู้ชม นั่นแหละคือสิ่งที่พี่อยากจะบอกถึงจะพูดวกไปวนมายังไงพี่ก็ เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็พูดไปเรื่อยคุณผู้ชมครับเนาะ ส่วนนี้ พี่จะดูอะไรวะ ใช่ พี่จะบอกอย่างคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังรักโคโน่อยู่คุณผู้ชมครับ ใครที่ยังบอกว่ารักโคโน่อยู่คือแบบพี่ครับผมรักโคโน่พี่แต่โคโน่มันรีช้ามากเลยพี่ผมทำยังไงดีพี่ผมอยากให้โคโน่รีเร็วเหมือนเดิมอะ น้องรู้เลยป่ะครับ โคโน่ไม่ได้โดนปรับนะครับน้อง น้องจะบอกว่าโคโน่มันโดนปรับก็จริงใช่ครับโคโน่มันโดนปรับ แต่น้องรู้ไหม นี่ครับ น้องเห็นไอ้ตัวที่ยังไม่เข้ามาไหม มันมีแค่บางคนที่จะได้ใช่ตัวเนี้ยเพราะว่ามันเป็นกิจกรรม BTS แล้วก็กิจกรรมที่ว่าเคยมากับกล่องดีแท็กน้องรู้ความสามารถของมันไหมครับ ความสามารถของมันคือ cooldown active skin ตัวละครสวมใส่ลดลง มันลด cooldown ของ skin ตัวละคร น้องรู้ไหมมันลดกี่เปอร์เซ็นต์นะผู้ชมเลเวล7มันลด 15%หมายความว่าปกติตอนนี้โคโน่โดน nerf อยู่ใช่ป่ะพอพี่ไปเล่นเซิร์ฟต่างประเทศมาแล้ว ตอนนี้โคโน่มันโดน nerf อยู่ทำให้แบบว่า คือเมื่อสร้างสนามพลังแล้วคุณผู้ชมครับ มันจะต้อง active skin จะอยู่เป็นระยะเวลา 5 วิ cooldown 170 วิ ตอนนี้คือเขาเพิ่มจากเมื่อก่อนมัน cooldown แค่ 90 วิหรือ 120 วิใช่ไหมผู้ชมมาเป็น170 วิใช่ไหมครับในการ cooldown ของโคโน่หรือเอล็อกหรือลิง
Chegou a hora, solta o som.
มีผลหมดนะผู้ชมครับ ซึ่ง skin ตัวนั้นจะลด cooldown 15%น้องคิดว่าลดไปแค่ไหนครับ 15%จากปกติมัน cooldown อยู่ 170 ถ้าลดไป 15 ก็เอาง่ายว่า อันนั้นลดไปเหลือ 85 อันนี้ มันต้องหารผู้ชมครับก็คือลดไปประมาณแบบว่า เยอะอะ 15%ผู้ชมครับลดไปประมาณแบบ อย่างคิดเล่นๆเลย 15 วิลดแล้วล่ะ ที่เหลือก็ประมาณอีกประมาณสัก5หรือ 7 วินะผู้ชมครับลดไปแล้ว แน่นอนก็คือว่าประมาณลดประมาณ 20 กว่าวิได้ คือถ้าได้ตัวละครถ้าได้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นมา โคโน่จะลด เวลา cooldown ของโคโน่ประมาณ20 กว่าวิได้คุณผู้ชมครับ ก็คือจาก 170 มันจะเหลือ 150 140 โคโน่จะกลับมาคือแบบว่าใช้ได้แบบโหดๆเหมือนเดิม จริงๆ เพราะว่าพี่ไปใช้เซิร์ฟต่างประเทศแล้วก็ไม่มีผลกับโคโน่อย่างเดียวคุณผู้ชมครับ ตัวเอล็อกก็เหมือนกันใครที่ใช้เอล็อกบ่อยๆอ่ะและเอล็อกมันต้อง cooldown ใช่ไหมตัวละครนี้มีผลเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าไอ้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นมีผลนะคุณผู้ชมครับคือทำให้ cooldown เร็วขึ้น คือลด cooldown ของตัวละครที่ใช้ที่กดใช้ไม่ว่าจะเป็นโคโน่เป็นเอล็อกเป็นตัวเนี้ยที่ว่ามี cooldown อ่ะตัวละครตัวไอสัตว์เลี้ยงตัวนั้นจะช่วยลด cooldown คุณผู้ชมครับคือมันจะทำให้แบบว่าเราสามารถกดใช้ skin ตัวนั้นได้เร็วขึ้นคุณผู้ชมครับจริงๆไม่ใช่เดี๋ยวพี่พาไปดูเซิร์ฟนอกไปเกมชมครับก็อยู่กันที่เซิร์ฟนอกนะคุณผู้ชมเซิร์ฟอินโดคุณผู้ชมเห็นไหมเซิร์ฟเนี้ยแจกฟรีคุณผู้ชมไอตัวเนี้ยคือมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่โกงมากจริงๆโกงยอมรับว่าโกงโกงแบบจริงๆเลยคือแบบนี่ตอนนี้พี่อยู่ที่เลเวลมันอยู่ที่เลเวล5คุณผู้ชมครับ skin เขามีผลอยู่ที่ 10%หมายความว่าไงหมายความว่าโคโน่พี่ที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้พี่ใส่โคโน่คุณผู้ชมโคโน่พี่ในประมาณ ตอนนี้พี่เพิ่งจะได้โคโน่มาเล่น 192 วิก็เริ่มนานนิดนึงลดไป 10%ก็จะอยู่ที่ลดไปประมาณ 19 วิคุณผู้ชม ความเร็วในการ cooldown จะลดไป 19 วิ คือซึ่งปกติถ้าโคโน่อัพเต็มก็ 170 วิ ถ้าลด 10%ลดไป 17 วิ แต่นี่ลดไป 15%คิดว่ามันลดเร็วแค่ไหนคุณผู้ชม มันจะมีผลยังไงครับพี่ มันจะแสดงผลยังไง รู้ได้ไงว่ามันแสดงผล ไปโซนฟรีตายกันจับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไง แต่บอกเลยว่ามันสุดจัด คือสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย คือตอนนี้มันมากับดีแท็คือมาเป็นกล่องโค้ดก่อน แต่ตอนนี้โค้ดหมดไปแล้ว พี่ยังไม่รู้ว่า GM จะเข้ามาเมื่อไหร่ แต่บอกเลยว่ามันโกง เพราะมันจะทำให้โคโน่กลับมาพังงาดได้เหมือนเดิม คนที่แบบว่าเอ้ยเล่น 4-4 กว่าจะกดโคโน่ได้แต่ละครั้ง รู้สึกไหมเมื่อก่อนโคโน่กดได้บ่อยใช่ไหมต่อไปน้องจะหัวร้อนครับ เพราะโคโน่มันจะกดได้บ่อยเหมือนเดิมอีก เดี๋ยวค่อยดูนะแป๊บนึง ชืบ อ่ะดูนะผู้ชมรอดูตรงโคโน่ปึ๊บเห็นปะ เห็นลูกศรขึ้นปะ ตอนนี้ลูกศรคือมันลด cooldown เห็นปะลูกศรขึ้นมันทำให้ cooldown เร็วขึ้นเห็นปะผล skin ของไอ้เนี่ยสัตว์เลี้ยงเห็นว่าลูกศรเขียวๆที่ขึ้นตรงวงโคโน่อะแล้ววงมันรีเร็วขึ้นนี่190วินะจริงๆ192วินะของพี่ต้องรีนานมากดูมันขึ้น คือ192วิ ลดโคตรเร็วคือวงใช้ได้เร็วมาก และคิดดูถ้าเกิดโคโน่พี่เลเวลเต็มก็คือมันจะอยู่ที่170วิใช่ไหมและไอตัวเนี้ยเวลเต็มมันลดไปประมาณ15วิ เอ้ยลดไปอีก100เอ้ยไปลดไปประมาณ 15% ประมาณ20กว่าวิ คิดดูว่าโคโน่จะเก่งแค่ไหนครับคุณผู้ชมมันจะกลับมาโกงเหมือนเดิมคือบอกเลยว่าโคโน่โกงเหมือนเดิมแน่ๆคือแต่ว่าอยู่ที่ว่า GM จะเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้เข้ามาเมื่อไหร่คุณผู้ชมแต่ตอนนี้คือ GM ยังไม่เอาเข้ามาขายแต่มันมีบางคนมีแน่ๆเพราะว่าเขาเคยมีกิจกรรมแจกตอนที่ว่า BTS แล้วก็กิจกรรมมากับ d t แท็อะ ต้องมีบางคนที่มีสัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเขารู้ไหมว่า skin ของสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยโกงมากนะครับก็ถ้าใครมีอยู่ก็จงรู้ไว้ว่า มันโกง <laughs> ไม่ว่าจะลิงโคโน่เอล็อกคุณผู้ชมครับมีผลหมดคือทำให้ cooldown เร็วเอล็อกก็กดยาได้เรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบเล่นเอล็อกที่เป็นสายเล่นเอล็อกอ่ะ คือกดยาได้เรื่อยเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้ามีตัวนี้อยู่มันปกติเอล็อก cooldown เร็วใช่ไหมไอ้นี่ทำให้ cooldown เร็วกว่าเดิม ความโกงของตัวละครตัวของสัตว์เลี้ยงตัวนี้คุณผู้ชมครับก็ประมาณนั้นมาบอกแค่นี้แหละ เตรียมตัวไว้ถ้าเกิดมันเข้ามาเมื่อไหร่ก็ ต้องจัดนะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้จริงๆคือมันโกงจริง <laughs> อันนี้เป็นเซิร์ฟนอกคุณผู้ชมพี่ก็เริ่มสะสมของในเซิร์ฟนอกอยู่คุณผู้ชมมีเติม AirDrop 35 บาทไปครั้งหนึ่งก็ สะสมคุณผู้ชมก็ได้ของมาบ้างนิดหน่อยคุณผู้ชมก็พอเอาไปเล่นได้บ้างถึงจะไม่ได้ถาวรทั้งหมดก็เถอะ อย่างน้อยก็มีบ้างคุณผู้ชมบางชิ้นที่ถาวรแต่บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยของถาวรเยอะจริง ส่วน แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากบอกเลยสำหรับเซิร์ฟนี้คุณผู้ชมก็คือนี่กระทะของกระทะนี่ก็สวย XM8 หายากมากคุณผู้ชมคือแต่ patch เนี้ยคือแบบว่าเซิร์ฟเขาอะ M8 ยิงดีกว่าเซิร์ฟไทยนะ คือเท่าที่ลองจับมา M8 ยิงโคตรดี แต่หายากมากแต่หลักพี่ชายตายยิง2อยู่เพราะตัวนี้คือลองหมดแล้วค่อยเอามาใช้คุณผู้ชมสีเขียวเหมือนเซิร์ฟไทย จริงๆแต่ว่าของเขาคือ M8 ยิงดีมากแต่หายากชิบหายเลย หายากเกินคุณผู้ชมครับก็ นั่นแหละไปแล้วคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมเมื่อไหร่ซองนี้จะเข้าไทยเนาะอยากได้คุณผู้ชมครับ อยากได้เข้าไทยเร็วๆจัง reload 2 damage 1เนี่ย เฮ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ไปละ